ตลาดรถมือสองในบ้านเราเนี่ยฮะเติบโตอย่างมากเลย ที่แห่งนี้รวบรวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกสไตล์เลยนะครับมาตรฐานสูงมากๆเขามีการตรวจเช็ค 175 จุด มีการรับประกันตัวรถ 1 ปี และท้ายสุดเลย อันนี้ผมว่า work คุณสามารถเอารถมาคืนเงินได้ภายใน 30 วัน ที่นี่เลย CARSOME Certified Lab ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะต้องยอมรับเลยว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับตลาดรถมือสองในบ้านเราเนี่ยฮะเติบโตอย่างมากเลยนะครับมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายคันที่น่าสนใจ แล้วก็ผมมองว่ามันเป็น target ที่สำหรับคนที่อยากได้รถใหม่ แต่ยังไม่มีกำลังซื้อในการซื้อรถป้ายแดงใช่ไหมรถมือสองก็เป็นที่น่าสนใจนะครับแต่หลายคนซื้อไปแล้วเนี่ยบางคนซื้อรถไปใช้เดือนหนึ่ง2 เดือนรถเสีย บางคนกำลังจะซื้อนะฮะดูรถไม่เป็นหรือว่ากลัวว่าจะมีการหมกมาหรือเปล่า หรือมีการย้อมแมวหรือเปล่า หรือท้ายสุดเนี่ยนะครับบางทีเราไปดูรถมาจากเว็บไซต์หรืออะไรก็ตามแล้วเราเห็นสมมติว่า 500,000 บาท ไปไปมามาค่าโอน ค่าดำเนินการค่าอะไรต่างๆนะทะลุไป 550,000 600,000 ก็มีใช่ไหมปัญหาทุกอย่างจะหมดไปนะครับ คุณเข้า www.carsome.co.th นะครับที่แห่งนี้รวบรวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกสไตล์เลยนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์เกาหลี แบรนด์ยุโรปมีทั้งหมดเลย มาตรฐานสูงมาก ๆ เขามีการตรวจเช็ค 175 จุดนะครับ มีการรับประกันตัวรถ 1 ปี และท้ายสุดเลย อันนี้ผมว่า work นะสมมติคุณซื้อรถไป แล้วคุณเอาไปขับสักวัน 2 วัน feel ไม่ได้นะครับคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่รถนะ feel ไม่ได้อาจจะไม่ชอบช่วงล่าง อาจจะไม่ชอบ handling ต่างๆ แล้ว คุณสามารถเอารถมาคืนเงินได้เลยนะครับก็คือภายใน 30 วันเนี่ยสามารถคืนได้อันนี้ผมว่าดีมาก เพราะอย่างผมเองเนี่ย ขนาดรีวิวรถยนต์ป้ายแดงรถใหม่เนี่ยบางคันนะฮะรถออกมาจากโรงงานเลย ผมก็ไม่ชอบ feel คันนี้ แต่ผมชอบ feel คันนี้ก็ถือว่าไปลองใช้กันนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลการเช็ค 175 จุดการรับประกัน แล้วก็เรื่องของอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆ ที่เขาเปลี่ยนให้แบบมาตรฐานสูงสุดแบบเนี้ยเขาเปลี่ยนที่ไหนเขาเปลี่ยนที่นี่เลย CARSOME Certified Lab นะครับเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่แห่งนี้นะบนพื้นที่กว่า 27,080 ตารางเมตรเนี่ยเขามีการจัดการทุกอย่างเลย เช่นตรงนี้เนี่ยเตรียมรับรถใหม่เข้ามาใช่ไหมแล้วก็ไปปรับสภาพรถนะครับมีการทำสีใหม่ มีการเปลี่ยนนะฮะสภาพพื้นผิวต่างๆ มีการล้างมีการเช็คทุกแบบเลย เรียกได้ว่ามาตรฐานของตลาดอยู่เท่านี้ใช่ไหม CARSOME เนี่ยให้เท่านี้นะครับรายละเอียดของคลิปนี้จะเป็นอย่างไรภายในของ CARSOME Certified Lab เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ Cokey P ขออาสาพาไปทัวร์แบบละเอียดยิบกันเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปทัวร์กันเลยดีกว่าครับผม และตอนนี้คุณผู้ชมเราเข้ามาใน CARSOME Certified Lab แล้วนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะกว่า 2780 ตารางเมตรนะฮะใหญ่ ๆ แบบนี้มีการแบ่งการทำงานเป็นหลายส่วนเลยนะครับแต่จะให้ผมมาพาทัวร์อย่างเดียวก็กระไรอยู่ใช่ไหมมันมีdetail ลึกๆอยู่นะฮะวันนี้เราได้รับเกียรติจากนะฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปรับสภาพรถยนต์นะฮะของ CARSOME เลย พี่สูงครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
น้องโค้กครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ผมนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในส่วนของการปรับสภาพรถมือสองนะครับของบริษัท CARSOME ประเทศไทยครับ ก็วันนี้จะเชิญน้องโค้กครับมาแนะนำขั้นตอนกระบวนการของทางเราครับที่เริ่มมีการปรับสภาพรถมือสองนะครับ
ครับ อืม
สำหรับพื้นที่ที่นี่นะครับก็จะมีพื้นที่นะครับทั้งหมด 2780 ตารางเมตรนะครับเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับกระบวนการของเราเลยนะครับตั้งแต่เรามีการรับซื้อรถจากลูกค้าครับ
ครับ อ่า
เราจะมีการมาลงรถณจุดบริเวณด้านหน้าครับซึ่งทางทีม driver ของเราอะครับจะมีการตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยสายตาครับ
อืม
จะมีการโฟกัสเบื้องต้นก่อนว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยก่อนที่จะลงมาจากเทรลเลอร์ครับมันมีสภาพของ ช่วงล่างที่เป็นสนิมไหม
ดูด้วยสายตาก่อนว่ามีรอยสนิมมีรอยของคราบน้ำอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ หลังจากนั้นครับพอทางทีม driver มีการรับรถเรียบร้อยแล้วรถทุกคันนะครับจะมีการเคลื่อนย้ายครับเข้ามาสู่ในส่วนของเป็นสถานีในการตรวจสอบ Quality ครับของตัวรถเบื้องต้นนะครับเราก็จะมีเช็คในส่วนของตัว
อืม
interior ครับเป็นภายในรถ
อืม อืม
แล้วก็ exterior ก็เช็คในส่วนของความสะอาดครับมองด้วยสายตาเบื้องต้น ในส่วนของภายนอกก็กันชนมีรอยบุบไหมภายในห้องผู้โดยสารครับอุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนหรือเปล่าแล้วก็หลังจากนั้นครับเราจะ
อืม อืม
move รถมาในส่วนของตัวจุดที่ 2เราจะมีการยกรถครับขึ้นในส่วนของตัว
ครับ
lifter ในจุดนี้เองเราจะมีการเช็คช่วงล่างครับเช็คแบบละเอียดเลยนะครับเราจะเช็คช่วงล่างว่ามีเป็นสนิมไหมมีการตัดต่อตัวชัสซีหรือเปล่า
ครับผม อ๋อ
มีร่องรอยของการชนหนักหรือเปล่าครับ
ครับเช็คเรื่อง underbody เช็คหมดเลยเรื่องของระบบช่วงล่างด้านล่างต่างๆว่าเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
แล้วพอเช็คเสร็จปุ๊บถ้าผ่านลงมาเสร็จเช็คอะไรต่อครับพี่
จุดที่3ครับเราจะมีการเช็คในส่วนของระบบการทำงานของไฟฟ้ารถยนต์
อ่า
ในส่วนของสถานีนี้เองเราจะมีเครื่องมือพิเศษครับที่เป็นตัว OBD
อืม
ซึ่งเราใช้ของตัว Autel นะครับ
อืม
ซึ่งมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
อืม
ซึ่งในจุดนี้เองเราจะสามารถเช็คในส่วนของปัญหาระบบไฟต่างๆรถยนต์ได้ทั้งหมด
ก็คือเสียบ OBD เสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ
ถ้าตรงไหนมีปัญหาเขาก็ขึ้นเตือนเลย
ใช่ครับ
เราก็จะเช็คเราก็จะ mark ไว้ว่าเอ้ยตรงนี้เสียตรงนี้ถูกต้องใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
แล้วหลังจากนั้น ขยับมาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นจุดสุดท้ายครับตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่เหมือนกับของโรงงานนะครับ
ครับ
ตรงจุดนี้เองเราจะเรียกว่า Lighting Tunnel ครับจุดนี้เองเราจะมี2นวัตกรรมครับจะมีในส่วนของไฟที่เป็น
อืม ครับ
warm light
อ่า
ตัวนี้เองเราจะใช้ในส่วนของการเช็คตัวสีภายนอก
ครับ
แล้วก็เช็คในส่วนของลักษณะที่เป็นรถโทนสีเข้มครับ
เช่นคันนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็คือเปิดเราก็จะเช็คเรื่องของร่องรอยต่างๆลักยิ้มตำหนิอะไรต่างๆทั้งหมดเลย
ใช่ครับของสี
ทั้งตัวถังทั้งล้อทั้งอะไรหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เช่นคันนี้นี่ขัดสีมีการ
ใช่ครับ
mark ไว้ทุกจุดถูกต้องไหมฮะแล้วพอเป็นสี
ใช่ครับ
warm light แล้วมีสีอื่นอีกสีอะไรอีกครับพี่
อันนี้จะเป็นในส่วนของไฟที่เป็นไฟสว่างนะครับเราจะเช็คในส่วนของรถที่เป็นสีโซนสว่างพวกสีขาวครับ
ครับ อืม อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดสีแบบสว่างถ้าเราไปใช้ warm light มันอาจจะแบบไม่เห็น
อาจจะดูไม่ชัดใช่ครับ
อ่า พี่สูงครับและเห็นว่า CARSOME เนี่ยนะฮะเราจะไม่รับรถมาปรับสภาพนะครับหลักๆเลยคือมี 3 ประเด็นมีอะไรบ้างครับพี่
ใช่ครับก็ที่นี่นะครับ policy ในส่วนของการรับรถเข้ามาปรับสภาพ เราจะไม่รับรถอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน 1 เลยคือรถชนหนักครับ
อ่า
2 คือรถที่มีการจมน้ำ
อืม
แล้วก็ 3 คือรถไฟไหม้ครับ
โอ้คือถ้าเกิดเข้าข่ายในแบบนี้ทั้งหมดคือเราไม่รับเลย
ใช่เราจะมีการปฏิเสธรถตั้งแต่เบื้องต้นจะไม่เอามาผ่านกระบวนการในการปรับสภาพรถของที่เราครับ
แต่ก็ต้องผ่านเรื่องของ station นี้ก่อนพอเราพบเสร็จปุ๊บก็ถึงจะ
ใช่ครับ
reject ออก
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพอเสร็จตรงนี้แล้วไปไหนกันต่อครับพี่
ในส่วนของ station การตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นครับเราจะมีการออกเอกสารในส่วนของตัว
ครับ
check sheet
อืม
เบื้องต้นว่าเราพบปัญหาอะไรบ้างหลังจากนั้นรถทุกคันนะครับที่ผ่าน
อืม
station นี้แล้วจะถูก move ไปทำการซ่อมหนักครับ
อืม
ในส่วนโรงงานถัดไปครับ
โอ้นี่คุณผู้ชมแค่เช็ค station แรกนะเรียกได้ว่าละเอียดมากๆเลยนะครับมีการเช็คทั้งหมดทั้ง underbody ทั้งตัวถังทั้งต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะหลายๆคนที่อยากได้รถมือสองนะครับกลัวการน้ำท่วมกลัวการชนหนักหรือกลัวการแบบไฟไหม้ใช่ไหมที่นี่นะฮะปลอดภัยแน่นอนเราไปดู station ต่อไปกันดีกว่านะครับพี่
ได้ครับคุณโค้กไปครับ
ไปครับผม อ่ะหลังจากที่เราดู station เมื่อกี้ไปแล้วนะครับนี่เราข้ามมาอีก building หนึ่งเลยนะครับ building นี้เป็นอะไรยังไงบ้างครับพี่สูง
ก็ building นี้นะครับจะเป็นโรงที่เราใช้ในการปรับสภาพรถยนต์ทั้งหมดครับทั้งในส่วนของตัว
อืม
GR ที่เป็น General Repair
ครับ
ก็คือเป็นซ่อมหนักทั่วๆไปครับ
ครับ
แล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ
ครับ ครับ
ที่เป็นการซ่อมบำรุงครับ
อืม
แล้วก็หลังจากที่เรามีการซ่อมงานหนักเรียบร้อยแล้วเราจะ move รถคันดังกล่าวครับไปทำในส่วนของการซ่อมสีและตัวถังครับแล้วก็รวมถึงการขัดสีรถยนต์ด้วย
อืม ตรงนี้คืออะไรครับพี่สูงโค้กเห็นมีป้ายติดว่า
ครับ
BF 12 13นี่คือส่วนของอะไรครับ
อ๋อครับก็ที่คุณโค้กเห็นนะครับ BF ตรงนี้จะเป็นช่องในส่วนของ buffer ครับเป็นรถที่มาจอดรอในส่วนของการ
อ๋อ
งานซ่อมที่เราเรียกว่า General Repair
อ
เป็นงานืซ่อมหนักครับอันนี้คือในส่วนของเครื่องนะครับเป็นเครื่อง
ม
Body Dimension Measurement นะครับจะเป็นเครื่องในส่วนของการตรวจเช็คครับว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยมีการชนหนักมาไหมซึ่งเครื่องนี้ครับเราจะเป็นการใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจสอบข้อมูลซึ่งตัวนี้จะมีตัวรายงานที่สามารถออกเป็นผลการตรวจสอบออกมาอย่างชัดเจนครับซึ่งเราจะไม่ต้องมีการประเมินค่าด้วยการมองจากสายตาครับ หลังจากนั้นครับถ้ามีการ
อืม
confirm ปัญหาเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วพบว่าจะต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่ยกตัวอย่างเช่นเจอปัญหาว่าโช้คอัพรั่วครับ
อืม
เราต้องมีการเปลี่ยนโช้คอัพทางทีม repair ครับก็จะมีการออกในส่วนของตัวรายละเอียดงานซ่อมในตัว Job Order
อืม อืม
หลังจากนั้นนะครับทางทีม part จะมีการสั่งอะไหล่ดังกล่าวซึ่งอะไหล่ที่นี่นะครับจะเป็นในส่วนของอะไหล่ที่เป็น Genuine Part
ครับ
จะเป็นอะไหล่แท้ห้างครับ
อืม
นอกเหนือจากการที่เรามีการซ่อมหนักแล้วการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆหรือว่ารวมถึงการซ่อมรถนะครับเรายังมีมาตรฐานใหม่ในการที่ว่ารถทุกคันที่ผ่านกระบวนการซ่อมของเราครับ
ครับ ครับ
เราจะมีการตั้งศูนย์ล้อด้วย
โอ้
ครับ
เช็คให้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็รวมถึงเรามีการเช็คในส่วนของความหนาของผ้าเบรกด้วยนะครับ
อืม CARSOME Certified Lab นะฮะมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมรถยนต์มือสองเลยนะครับผมโหเรียกได้ว่าจี๊ดมากนะครับการเช็คต่างๆนี่คือซื้อไปใช้แบบสบายใจเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะและในส่วนของงานต่อไปเป็นไงมีอะไรบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสถานีงานต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนงานของตัว
อ่ะ
body paint and polishing ครับ
ไปดีกว่าครับผม
ครับ ครับคุณโค้กครับก็อันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในส่วนของงานเป็นซ่อมสีและตัวถังครับ
ครับพี่
อันดับแรกเลยหลังจากที่รถ move เข้ามาในส่วนของสถานีงานนี้ครับ
ฮะ
เราจะมีในส่วนของตัว body repair ครับซึ่งส่วนงานนี้เขาจะเป็นการเปิดแผลครับ
จุดตรงนี้ต้องทำสีเปิดแผลก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นทำการเปิดแผลเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะ
แล้วครับพี่
move รถมาในส่วนของตัว buffer ครับ
อืม
ในส่วนของสถานีนี้ครับเราจะมีการติดในส่วนของกระดาษ marking tape ต่างๆเพื่อรอสำหรับเตรียมรถคันดังกล่าวเนี่ยจะเข้าไปในห้องพ่นสี
อ๋อ ขอความรู้นิดนึงการ marking tape นี้ก็คือปิดในส่วนที่เราจะไม่ทำสีถูกต้องไหมพี่ให้แบบละอองจะได้ไม่โดนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องสีนะครับณปัจจุบันนี้เรามีในส่วนของตัว
material
Paint Spray Booth นะครับอยู่ที่5บูธแล้วก็ห้องที่คุณโค้กเห็นนะครับตัวนี้จะเป็นห้องในส่วนของ
ครับ ครับ
Material Storage ตัวนี้จะเป็นห้องในส่วนของการเก็บอุปกรณ์ของสีทั้งหมด
และเรื่องสีเราเนี่ยนะฮะมาตรฐานคือการพ่นเบอร์เดียวกับของ OEM เลยไหมพี่
ครับ ใช่ครับตอนนี้เราใช้มาตรฐานเป็นของบริษัทAkzo
ใช้สีเบอร์
Nobel ครับซึ่งเป็นมาตรฐานสีของทาง
อ๋อ
OEM เลย
OEM เลยเพราะฉะนั้นค่ายญี่ปุ่นค่ายเกาหลีหรือจะรถยุโรปเลยเราก็ได้สีแบบเนียนๆเลยเหมือนชิ้นส่วนอื่นเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะและส่วนตรงนี้ก็คือ
ตอนนี้ก็
กำลังทำการพ่นสี
เรากำลังทำการพ่นสีอยู่ครับตอนนี้ณปัจจุบันเรามีในส่วนของตัว Paint Spray Booth อยู่ที่5ห้องครับ
5ห้อง
แต่ในอนาคตเราจะลงเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น Full Production มากกว่านี้ครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ยังไม่เต็มระบบ
ใช่ครับ
ยังเยอะขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
มีตั้ง5ห้องนะครับซึ่งโหใหญ่มากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวคอยดูว่าพอเต็มแม็กซิมัมของเขาเนี่ยจะอลังการขนาดไหนพาไปดูต่อเลย
ก็อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ผมจะนำเสนอนะครับเป็นในส่วนของเครื่อง Endothermic ครับ เป็นเทคโนโลยีในการที่พ่นสีแล้วก็อบสีภายในห้องเดียวเลยแล้วก็จะใช้เวลาครับในการทำต่อคันเนี่ยเฉลี่ยแค่คันละ30นาทีเอง
30 นาทีเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันเครื่องนี้ครับมันสามารถอบสีให้แห้งภายในเวลา30นาทีครับ
โอ้คือเราทำสีเราอบอะไรตรงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือห้องใหญ่ๆนี่เหรอครับพี่
ใช่ครับ
โอ้มี2ห้องด้วย
มี2ห้องครับ
อ๋ออันนี้คือเน้นที่เรียกได้ว่าทำสีเยอะๆหรือเปล่าพี่ แบบทั้งคันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นบางส่วนบาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
part ก็จะเป็นห้องเล็กอันนั้น
ถูกต้องครับ
โอ้น่าสนใจมากนะฮะห้องนี้จี๊ดมากแล้วก็หลังจากนี้เสร็จแล้วไปไหนต่อครับพี่
ครับ ก็หลังจากที่เรามีการพ่นสีเรียบร้อยแล้วรถคันดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกเข้าไปในส่วนของ station ที่เป็นการ polishing ครับ
อืม
เป็นการขัดสีรอบคัน หลังจากที่เรามีการขัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับพี่
รถทุกคันก็จะถูกเข้ามาในส่วนของ station ที่เป็นการล้างสีภายนอกแล้วก็ล้างในส่วนของห้องเครื่องด้วยครับ
โอ้ล้างหมดเลยเพราะแอบเห็นฉีดกันยันห้องเครื่องเลยทำความสะอาดทั้งหมดเอี่ยมเลยพี่
ใช่ครับ ใช่สะอาดเลยใช่ไหมครับ ครับ
แล้วหลังจากล้างเสร็จปุ๊บขยับเข้ามาตรงนี้ต่อทำอะไรครับพี่
ครับก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ detailing นะครับงานตรงนี้เราจะดูในส่วนของรายละเอียดภายในครับเราจะดูทั้งในส่วนของความสะอาดของเบาะ
อ่า
ของผ้าหลังคา
ครับพี่
ถ้าเราพบว่ามันมีความที่มันไม่สะอาดเกิดขึ้นนะครับเราจะมีการถอดเบาะออกมาซัก
โอ้
ซึ่งลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถทุกคันที่ผ่านในส่วนของ station ของ washing กับ detailing ครับจะมีความสะอาดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ 100% ครับ
พยายามจะทำให้สมบูรณ์ที่สุด
ใช่ครับ
บางจุดที่มันอาจจะแบบอุ้ยอาจจะขาวไม่ได้ขนาดเหมือนใหม่ป้ายแดงแต่ก็ สามารถทำให้มันสะอาดได้ก็คือเราทำให้หมด
ใช่ครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นนะครับรถที่ผ่านกระบวนการในส่วนของการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วรถทุกคันนะครับจะเข้ามาในส่วนของ station ในการตรวจสอบครั้งสุดท้ายครับเพื่อเตรียมส่งมอบรถที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าครับ
เป็นอุโมงค์ไฟอีกแล้วเช็คอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเช็คหนักเลย
ใช่ครับ
คือ recheck อีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่เราปรับสภาพในส่วนที่เรา mark ไว้แล้วทั้งภายนอกภายในแล้วตรงไหนยังขาดตกบกพร่องถ้าเกิดตรงไหนไม่ผ่านก็คือกลับไปปรับใหม่ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็หลังจากที่มีการเช็คในส่วนของสถานีในการตรวจสอบรถครั้งสุดท้ายนะครับลูกค้าจะมั่นใจได้ว่ารถทุกคันเนี่ยครับที่มีการปรับปรุงสภาพแล้วรถจะสมบูรณ์แบบ
ครับ
100% ก็หลังจากนั้นเราจะมีการนำรถคันดังกล่าวเนี่ยครับไปในส่วนของการถ่ายรูป
อืม
ซึ่งการถ่ายรูปนี้เราจะเป็นการถ่ายรูปลักษณะที่เป็น360องศาซึ่งลูกค้าจะเห็นรายละเอียดทั้งภายนอกภายในค่อนข้างที่ชัดเจนครับ
เป็นรถจริงๆคือจุดตรงไหนมีการแต่งอะไรพิเศษเราเห็นทั้งหมดเลยเพราะมันหมุนใช่ไหมไอ้ผมอยากเห็นเลยเห็นเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
CARSOME เลยพาผมไปดูในที่ถ่ายรูป360องศาด้วยพี่
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
ไปกันดีกว่าครับผม
ครับน้องโค้กครับก็อันนี้นะครับจะเป็นจุดก่อนสุดท้ายครับแล้วก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลย
อืม อ่า
ตัวนี้จะเป็นสตูดิโอครับที่เราไว้สำหรับในการถ่ายรูปรถ360องศาครับ
เรียกได้ว่าอันเนี้ยเป็นไฮไลท์ที่โค้กเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าอยากมาดูอ่ะคันนี้ที่ทำการปรับสภาพเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ รถมันสามารถหมุนได้360องศาครับซึ่งลูกค้าครับสามารถมั่นใจได้ว่าการถ่ายรูปของเราเนี่ยครับจะเห็นรายละเอียดทุกมุมของรถเลยแล้วก็ไม่แม้กระทั่งว่าเราถ่ายแค่ข้างนอกนะครับเราจะเข้าไปถ่ายรูปในส่วนของภายในด้วย
อืม อ๋อภายใน360องศาอีกก็คือเราเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วเราสามารถขยายจออะไรต่างๆดูจุดที่เราอยากดูได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ลูกค้าที่อยากได้รถจะได้รู้ว่าด้านหลังคันนี้เป็นไงเขาเป็นรถที่ใช้มาแล้วไงใช่ไหมมันจะไม่ได้เหมือนใหม่แล้วเราก็จะรู้ว่ารับได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่คือปรับมาให้หมดเนี่ยแทบจะเกือบป้ายแดงแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ครับในการยกระดับอุตสาหกรรมรถยนต์มือสองครับซึ่งไม่มีเจ้าไหนเคยทำมาก่อนนะครับ
พี่ เจ๋งมากพี่อันนี้คือผมว่าเป็นจุดดีอะที่น่าจะเป็นจุดแข็งของเราเลยแหละ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดสมมุติเราอยู่ที่บ้าน ผมสนใจ Accord คันนี้ เปิดเว็บไซต์ดูอยู่
ครับ
อยากลองขับอะเรา ship รถไปให้เขาลองขับที่บ้านเลยไหมพี่
ครับเราก็มีบริการครับDelivery รถไปจัดส่งให้ถึงที่บ้านครับให้ลูกค้าลองขับทดสอบได้
โอ
ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถคุยกับทางเจ้าหน้าที่ครับเพื่อทำการจองรถแล้วก็ทำขั้นตอนการสั่งซื้อรถได้เลยครับ
้ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สูงด้วยนะครับที่พาโค้กมาทัวร์ CARSOME Certified Lab
ครับ
โหอลังการมากนะครับเขาเรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าเราเนี่ยตั้งใจนะฮะบริการลูกค้าจริงๆขอบคุณพี่สูงอีกทีนะครับพี่
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของ CARSOME Certified Lab ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชม หลังจากที่เราพาไปทัวร์นะฮะขั้นตอนการปรับสภาพรถยนต์นะฮะของ CARSOME คันนี้นะเจ้า Rocco อันนี้คือหนึ่งในที่ปรับสภาพนะฮะเรียกได้ว่าถ้าเกิดติดป้ายแดงเข้าไปเนี่ยขายที่โชว์รูมได้เลย อันนี้พูดเล่นนะฮะคือมันเอี่ยมจริงๆ มีการขัดเงานะฮะมีการปรับเรื่องของล้อแม็กยางต่างๆ ครบทั้งหมดเลยนะครับและนี่แหละนะฮะ CARSOME Certified Lab นะมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมรถยนต์มือสองในบ้านเรานะฮะเรียกได้ว่าเพิ่มนะฮะมาตรฐานขึ้นไปทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด ได้รถที่คุณภาพดีนะครับไม่มีย้อมแมวนะครับราคาตรงปก แล้วก็เรื่องของอะไหล่ต่างๆ มีการเปลี่ยนให้ซื้อออกไปใช้งานได้ทันทีเลย และท้ายสุดคุณผู้ชมฝากไว้นิดนึงนะครับ 4 เรื่องที่เป็นไฮไลท์ของ CARSOME เลยนะครับ อย่างแรกตรวจเช็ครถนะฮะมากถึง 175 จุดเลยนะฮะ 2. รับประกันตัวรถ 1 ปีเต็ม 3 นะฮะถ้าเกิดคุณไม่พอใจนะคืนเงินได้ภายใน 30 วัน และ 4 นะครับราคาโปร่งใสคุ้มค่านั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคจะได้รับจาก CARSOME ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมรถยนต์มือ 2 ในไทยเลยครับผม สามารถเข้าไปทดลองขับได้ที่ Experience Center ทั้ง 5 สาขาได้แก่ สาขาศรีนครินทร์ สาขารัชโยธิน สาขารังสิต สาขาบางใหญ่ และสาขาบางบอน ใครที่สนใจรถยนต์นะครับ พิมพ์ไปได้เลยอย่างแรก www.carsome.co.th นะครับ หรือ add ไลน์ได้ที่ @carsomefficial นะครับ ส่วน Facebook และ IG มีเหมือนกันนะครับ @carsomethailand ฝากไปกดติดตามฝากไปกดถูกใจไว้ได้เลย และท้ายสุดก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อขายรถมือ 2 ต้อง CARSOME มั่นใจง่ายเหมือนนับ 1 2 ซ้ำ